อ่าสวัสดีครับ วันนี้ครับจะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับน้ำดื่มครับ น้ำดื่ม สาม ชนิด ที่จะทำให้ท่านเนี่ยผอมไวหุ่นดีและสุขภาพดีแบบสุดๆเลยนะครับ ผมใช้คำว่าแบบสุดๆเลยแล้ว สาม ชนิดนี้ดีมากๆนะครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ครับสำหรับน้ำดื่ม สาม ชนิดที่ผมจะมาบอกในวันนี้นะครับ ใครก็ตามที่ทำ intermittent fasting อยู่นะ ทาน low carb diet ก็คือแป้งต่ำเพื่อให้สุขภาพดีนะ Healthy Ketogenic Diet นะครับ การทาน ketogenic เพื่อให้สุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับ น้ำดื่ม สาม ชนิดนี้นะครับ เหมาะสมมากๆ และจะช่วยทำให้ท่านนะครับ ลดน้ำหนักได้ไวที่สุด คุมน้ำหนักได้ดีที่สุด ทะลุน้ำหนักนิ่งได้ดีที่สุดนะครับ มี สาม ชนิดนะครับ ชนิดแรกนะครับ บอกเลยครับ นั่นก็คือตัวกาแฟดำนะครับ ตัวกาแฟดำคือตัวนี้ นี่นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะ <laughs> ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นกาแฟดำนะครับ ต้องเป็นกาแฟดำที่นะครับ ไม่ใช่ three in one นะครับ ไม่ผสมครีม ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ผสมอะไรทั้งนั้น ไอ้แบบเขาเรียกว่ากาแฟที่บอกกาแฟลดน้ำหนัก กาแฟลดความอ้วน ผมบอกเลยครับ สู้กาแฟดำธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ได้ ส่วนตัวผมนะ เออ ผมใช้กาแฟดำธรรมดานี่แหละนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการทานกาแฟดำธรรมดาเนี่ยครับ จะทำให้ท่านไม่หลุดการทำ intermittent fasting และการทำ intermittent fasting เนี่ย เป็นผมใช้คำนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านที่อยากหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับ ยังไม่พอนะครับ ประหยัดนะครับ คือทานอาหารเป็นมื้อไม่ทานจุบทานจิบ ไม่ทานอาหารที่แบบไม่ดีต่อสุขภาพ มีแต่อาหารที่ดีๆเข้าสุขภาพร่างกายเรา นี่คือ Healthy ไอ เอฟ นะครับ และอันที่สามคือครับ คือลดโรคเรื้อรังต่างๆได้ดีมาก ดังนั้นเนี่ยท่านควรทำ ไอ เอฟ ถ้าท่านอยากสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับ และการทานกาแฟดำที่ไม่ผสมอะไรเลยนะครับ ไม่มาช่วยลดน้ำหนักอะไรทั้งสิ้นน่ะ นั่นแหละจะช่วยลดน้ำหนักได้ดีที่สุดนะครับ กาแฟดำที่ไม่ได้เคลมอะไรเลยนะครับ นั่นน่ะดีที่สุด ผมใช้คำนี้นะครับ วันหนึ่งควรกินเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สองร้อย มิลลิกรัมของคาเฟอีน ให้คิดง่ายๆครับ กาแฟหนึ่งแก้วนะครับ จะเป็นเอสเพรสโซ่หนึ่งแก้ว หรือว่าจะเป็นกาแฟดำทั่วไปหนึ่งแก้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีก็คือ สอง แก้ว คือ สองร้อย มิลลิกรัม แบบนี้ค่อนข้างดีนะครับ การที่เราจะใส่ เอ็ม ซี ที Oil หรือเนยลงไปที่เรียกว่า Bulletproof Coffee เนี่ย อันนี้ค่อยมาเจาะลึกกันนะครับ แต่โดยทั่วไปยังไม่แนะนำนะครับ ยังไม่แนะนำนะครับ ยกเว้นใครที่จะแบบลุย ไอ เอฟ แบบจริงจัง ทำคีโต ทำทาน low carb แบบจริงจัง อันนั้นค่อยมาเจาะลึกกันนะครับ คราวนี้ต่อไปที่แนะนำก็คือชาเขียวครับชาเขียวจะมีสารที่ชื่อว่าคาเทชินนะครับตัวนี้ดีมากๆนะครับช่วยเร่งระบบเผาผลาญในร่างกายของเราชาเขียวแบบไหนดีเนี่ยฮะชาเขียวแบบนี้แบบซองนะครับก็จะเป็นร้อนจะเป็นเย็นไม่ผสมน้ำตาลไม่ผสมสารทดแทนความหวานใดๆทั้งสิ้น plain plain basic นะครับแบบนี้ดีต่อสุขภาพท่านสามารถจิบดื่มได้ทั้งวันนะครับทำ ไอ เอฟ ก็ไม่หลุดนะครับถามว่าสามารถที่จะเติมมะนาวได้ไหมนะครับอันนี้ key เลยนะ key สำคัญเลยนะถ้าเป็นมะนาวฝานได้ใส่ลงไปนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นบีบมาเป็นลูกๆไม่ได้ไม่แนะนำเพราะว่าในมะนาวก็มีคาร์โบไฮเดรตนะครับทำให้ท่านหลุด intermittent fasting นั่นเองนี่คืออย่างที่สองนะครับอย่างที่สามครับคือน้ำเปล่าแต่ไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดาครับต้องเป็นน้ำเปล่าผสมเกลือชมพูครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเกลือชมพูเนี่ยมีเกลือแร่เนี่ยยี่สิบกว่าตัวจริงๆเยอะกว่านั้นอีกนะครับไม่เหมือนเกลือ ผสมไอโอดีนสีขาวๆนะครับแนะนำเกลือชมพูอันนั้นมีแต่โซเดียมอย่างเดียวอันนั้นมีอันนี้มีทั้งโพแทสเซียมแมกนีเซียมนะครับโซเดียมทุกอย่างดีมากๆนะครับใครทำ ไอ เอฟ อยู่นะครับแนะนำใส่เท่านี้ครับ หมุนสัก สามสี่ ทีนะครับให้ไม่จำเป็นต้องเค็มมากให้ออกรสชาติอย่างเงี้ยท่านสามารถดื่มได้ทั้งวันนะครับทำให้ท่านทั้งไม่เป็นตะคริวเอยทำให้ท่านได้เกลือแร่ที่ดีนะครับสามารถจิบดื่มได้ทั้งวันอย่างนี้เลย เนี่ยให้รู้สึกติดเค็มลิ้นๆนิดๆปลายลิ้นนะครับ นิดๆหน่อยๆดื่มได้ทั้งวันนะครับสบายๆเลย นะครับก็ลองเอาไปทานกันดูนะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ทำให้ท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับและส่วนท่านที่สนใจคลาส Healthy ไอ เอฟ Master Class นะครับก็บอกเลยนะครับเปิดปีละครั้งเท่านั้นนะครับก็ติดต่อไปที่ ไลน์ at Doctor Top Store ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดพลาดครั้งนี้ก็เรียนอีกทีครับปลายปีหน้าครับอีกสามร้อยกว่าวันนะครับก็เอาที่ท่านสะดวกแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย